รุ่นหนึ่ง
นี่รุ่นใหญ่แล้วนะ
นี่รุ่นใหญ่
เสื้อผ้าที่
ผมว่าเดี๋ยวนะไม่ต้องโก
ผู้หญิงเผ่ายาวที่ใส่อยู่นะเขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟแบบง่ายๆของเขาเองนะครับก็ปั่นไฟอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้คือ คนในเมืองชาวเมืองเนี่ยจะสนใจซื้อเสื้อเขาบอกว่าเป็นของธรรมชาติ ที่ใช้เครื่อง ทำออกมาสู้เขาไม่ได้เพราะว่าเขาใช้มือทำมา เป็นเครื่องปั่นไฟของเขาเอง
ต้องถ่าย
ตามประเพณีของหมู่บ้านเผ่ายาวก็คือผู้ชายไปทำนาไปทำข้าว บนภูเขาผู้หญิงก็อยู่ที่บ้านปั่นไฟทำผ้าทำเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่เขาก็เคยใช้วิธีของเขาเอง ลายสวยๆนะฮะเขาคิดเอาออกมาเอง ไม่ได้ก๊อปปี้มาจากที่อื่นไม่ได้